สองอาทิตริยายสเอวมีสุตัเอกัสมยังปะควาขยายังวิหรตขย้าีเสสทติมพิโคสหเซนตตโคปควาพิโมันเตสีสัพพังพิกเวอทิตตังจินจะพิกเวสัพังอธิตตังจากคุงพิกเวอธิตตังรูปาธิตาจักวิญญาณอธิตัจัก สัมพาโซที่ตัวยัมปิทังจะกุสัมพาสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเกนฑ์ทิตังอะทิตังราคะกี่นาโทสักทีนาโมหะที่นานทิตังชาติยาสราหมรณีนัสุเกหิปริเทเวหิทุเกยิโทมันต์เสอุปายาเสยยะทิตันติวัฏามิโสตังทิตังสัทธาทิตา โสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมภัสโสติโตยัมปิทังโสตสัมภัสสปัจจยาปัจจิวิทวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมัสุขังวาตัมปิอยทิตังเกนะทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยาชรามรณนีนสุเกหิปุริเทเวหิ ตุเกตุมาเเซหิุปายาเซหิอาทิตตันติเวทามิขานังอาทิตตังขันธาธิตาัขานวิญญาณังอาทิตตังขานสัมผัสโสติโตยัมปิทังขานสัมผัสสะปัจจยาปัจจิเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเจนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสะ

ชิวหาสัมผัสทิโตยัมพิทางชิวหาสัมพัสปัจเจยาวปัจเจติเวทิตังสุขังวาทุคังวาทุคัมมสุขังวาตามเปียธีตังเยนาธิตังอทิตังราคะขินาโตสังชินาโมหชินาธิตังชาติยาชรามรณีนาสสุเกหิบริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิปายาเซหิธีตันติ ว่าธามิกายโยทิตโตโหธพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายะสัมพัสโสทิตโตยัมผิทังกายะสัมพัสสัพพัจจยาปัจจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุขังวอทุขมสุขังวะตัมเปีอทิตังเกนะอาทิตังอทิตังราคะคินาโทสะตคินาโมหะคินาทิตัง ชาติยาชรามรุเนนัสโอเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติหิถามิมโนอสิทธิตัวธรรมะทิตาหนมโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสสามภันส่วนที่ตัวย่ำปิทางมนสสามภัสสะปัจจัยยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุขขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเกนาทิตัง อาทิตตังราคขินาตูสักขินาโมหัขินาอาทิตตังชาติยาเชรามรณีนสุเกหิปริเทเวหิตุเกหิตุมนาเซหิปายาเซหิอาทิตตันติวธาเมวังกัตสังพิคเวสตตะวะอริยสาวกจากุสมิงเปนิพินตติรูปเปสุเปนิพินตติจักูวิญญาณิเปนิพินตติจักูสัมภ세เปนิพินตติ ยำปิทังจะกูสามภาษาปาจะยาวปัจจิติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมวสุขังวาตาสมิงเปียนิพินทัเตียโสตาสมิงเปียนิพินทัดเตียสัตตสุเปียนิพินทัเตียโสตวิญญาณิเปียนิพินทัเตียโสตสามภาษีเปียนิพินทัเตียยำปิทัง โสตสามพาสปัจยาปัจจิเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุสุอทุขามาสุขังวาตัสเมิงเปีนิพินทติขานสมิงเปียนิพินทติขันเทสเปียนิพินทติขานวิญญาณีเปีนิพินทติคานสามพาเซเปียนิพินทติยำปิทาง ขานาสัมภาสปาจจยาปัชติเวทยิตังสุขังวาทุคังวาทุขมาสุขังวาตาสมิงเปียนิพินทัติชิวหายเปียนิพินทติระเซสุเปียนิพินทัติชิวหาวิญญาณีเปียนิพินทติชิวหาสัมพาเสเปียนิพินทติยํมปิทางชิวหาสัมภาสะปาจจยาปัชติเวทยิตังสุขังวาทุคังวาทุขมาสุขังวา ตาสมิงเปียนิพินทัติกายสมิงเปนิพินทติโพธเพศเปนิพินทติกายวิญญาณีเปนิพินทติกายสัมภเสเปนิพินทติย่ำไปทังกายาสัม 菩สปัจจะยาวปัสสติเวทยยตังสุครังวาทุครังวาทุขมาสุครังวาตาสมิงเปีนิพินทติมนาสมิงเปีนิพินทัติธ้เมสเปีนิพินทติมโนวิญญาณีเปีนิพินทัติมโนสามภเสเปีนิพินทติยัมปิทักมโนสามษาปัจจะยาวปัจจติเวทยยตังสุครังวาทุครังวาทุขมาสุครังวาตาสมิงเปีนิพินทตินิพินทางวิราช สติวิราคาวิโมจติวิมุตตสมิงวิมุตตามิติญาณังโมติหีนาชาติวสิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตาญาติปจานาติเตอิทัมโวจะภควาอัตมานาเตภิกุภควโตภาสิตังภินันทุมาสมินจจะ सा अनुपायनसुतां एव मे सुतां एकां समयां पखवाफलाशीयां विहरति ที่สีพตานีมิกะทะเายะตาตะโคภะคะวาปัญจวัคคีภิกขุอมันเตสีรูปังภิกขเวนตารูปังใจทางภิกขเวตาภวิน สานายทางรูปังพาทายาสังวัตติยาละเพตจะรูปเวงมีรูปังหูตุเอวงมีรูปังมหูสิทธิยาสมาจะโคภิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังพาทายาสังวัตตินัจะละพติรูปเวงมี สีติเวทนาอนัตตาเวทนาจันทิฏังพิกเวอาตาภวิสันยิฏังเวทนาภาทายะสังวตเตยละเพัจะเวทนาเจเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยะสมาจะโควิพิกเวเวทนานัตตาตาสมาเวทนาภาทายะสังวัต ตตินะจลภิเวทนายเยวังมิเวทนาหูตุเยวังมิเวทนามาหูสิติสัญญาณตาสัญญาจาใิทังพิกเวอัตาภิวิตสัญญิทังสัญญาพาทานยสังวตเตยยาละเพตจาสัญญาเยวังมิสัญญาหูตุเยวังมิสัญญามาหูสิติยาสมาจโกภิกเวสัญญาณตา ตาสมาสัญญาภาฏานยสังวัตตินจลาภิสัญญาญเยวมิสัญญาหูตุเอวมิสัญญามาหิตเตีสังขารานตาสังขาราจใหิทางพิกเวอัตตาพวิสังสุในตังสังขาราภาฐานยสังวัตเตยงรพิธาจะ สังขาริสุเววงฺมีสํขาราโหตุเอวํมีสํขารามหิสุนฺติยสมาจโกภิกฺขเวสํขารานาตาตาสมาสํขาราภาทายสํวตตินจลปติสํขาริสุเววงฺมีสํขาราโหตุเอวํมีสํขารามหิสุนฺติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณันใจทังพิคเวอัตตาภวิสันยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตียรเพเทจาวิญญาณีบังมีวิญญาณังโหตุเอบังมีวิญญาณังมาโหสิติยะสมมาจโคพิคเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังอภาทายะสัง วัตินัจลภิวิญญาณีวังมีวิญญาณังหูตุเองวังมีวิญญาณังมาหูสีตีตังกิมัญญาธาพิกเวรูปังนิจังวานิจังว่าเตียนิจังพันเตยมปนานิจังทุครังว่าตังสุครังวาตถทุครังพันเตยมปนานิจัง ทุกังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมาสมัสสเมเโสเมตาติโนเอตังพันเตตังจิงมันะถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตียนิจ,าานจพันเตยมัยมปนานิจังทุกคังวาตังสุขังว่าติทุกคังพันเตยัมปนานิจัง ทุกังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสัมโุปัสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมันจะตาพิฆเวสัญญานิจาวานิจาวาเติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกคังวาตังสุขังวาติทุกคังพันเตยัมปนานิจังทุกคังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสมโุปัสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสมี เอโสเมตตาติโนเฮตังพ <le> ันเตตังคิม is ันยถาภิกขเวสังคารานิจาวานิจาวาเตอานิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกันลังโตังสมมณุปัสสิตุงเอตังวะวะเอโสหัมัสเมเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเต ตังจริงมันญะาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยามปนานิจังทุกขังวาต่างวาติทุครังพันเตยามปนานิจังทุครังวิปริณามธรรมังกันลังนุต่างสมุปปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหะวัสสีเอโสเมตติโนเฮตังพันเตตาสมาติหาพิกเวยังกินจิรูปังอติตานาคตะปจุปันนังอจตังวา พณิตาวาราฬิกังวาสุขุมังวาหินังวะปณิตังวายันทุเรสันติเกวะสัพพังรูปังณิตังมะวะณิโสหะมะสเมณิโสเมตตาติโนเิตังพันเตตาสมะติหาพิกเวยังกินเจรูปังอตีตานาคตปปจุปันนาอัจฉชตังวา พหิตธาวาุราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัทธพังญาการกิเวทนาติตานะคตาปัจจุปันนาสตาวาพหิตธาวาอุราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณีตาวายาตุเรสันติเกวา สัพพเวทนาณีสัมมวะเนโสหัมมสมินเมโสอทาติเยวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทตปังยากัจฉิสัญญาตีตะนะคตปจุปันนาชตะวาภีตาวาโหราริกาวสปูมาวหินาวะวณีตาวาเยตุเรสันติเกวาสัพพสัญญา นีตังมะมะนีโสหามัสสมินะมสโสตตาติเอวมิตังยถาภูตังสัมมาปัญญาตาตาพังเยเจเจสังขาราติตานักตะปจุมปัญาจตาวาพหิทธาวาอุราลิกาวาสุภูมาวาหินาวาปณีตาวาเยทุเรสันทิเกวาสัเพสังขารานีตังมะมะนีโสหามัสสมินะมิโสตตาติเอวมิตังยถาภูตังสัมมาปัญญาตาตาพัง Yakin cewi nya na ngati tanah kata pecopan na ngatataang wa Penita wa oraari kangwa sukuang wahinang wa panitang wa yan turesan dikewa sapang nyaang niang mama ni so ngamat semina me sawta tiwa mitangnyata putang sama penyaya tata panhewang pasang pi kewe suutaaria รูปสัมิงเปีนิพินทเติเวทนายาเปีนิพินทเติสัญญาญาเปียนิพินทติส <c oughs> ังหาริสุเปียนิพินทติวิญญาณสัมิงเปียนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตามีติยานังโุติชีนาชาติวุสิตังพัมมจริยังกตัง

จิตังอภินันทุงอิมาสมินจัปปนาเวยยกรณสมิงหัญญมาณีปัญจวัคคิยนายกียานังภิกขูนังอนุปาทายะสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุทิ